สวัสดีครับทุกคนครับ TT Unboxing มาแล้วครับ เราเจอกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ครับ หกโมงเย็นหรือ สิบแปดนาฬิกาหรือหลังเคารพธงชาติ หรือก่อนพบค่ำเออ เอามันซะทุกอย่างเลยนะครับ เอาเป็นว่ากำลังจะเข้าสู่ช่วงสงกรานต์ครับสัปดาห์นี้เลยนะครับ เราก็เลยหยิบยกเอาอุปกรณ์ gaming gear มาแนะนำเพราะว่าบางคนหยุดอยู่บ้าน หยุดยาว หยุด ห้า วันติดต่อกันเล่นกงเล่นเกม อยากได้คีย์บงอยากได้คีย์บอร์ด ก็เลยเอาตัวนี้มาแนะนำครับ TT Level ยี่สิบ GT RGB ตัวนี้ครับ สำหรับคีย์บอร์ด Level ยี่สิบ นะครับ ความจริงแล้วเนี่ยมันมี สอง รุ่นนะครับ ก็คือตัว Level ยี่สิบ ธรรมดาที่หลายๆคนเห็นกัน แล้วก็บางคนอาจจะได้ใช้งานกันไปแล้วนะครับ สีออกแบบ Silver Silver หน่อยดูเท่ๆหน่อยนะครับ จะมี Blue Switch Silver Switch แต่ว่าวันนี้ที่ผมหยิบมาคือตัวนี้ครับ Level ยี่สิบ GT นะครับ ดีไซน์จะเรียบลงกว่าเดิมนิดนึงนะครับ ราคาจะย่อมเยาลงมานิดนึงนะครับ แต่ว่าสวิตช์ฟังก์ชันอื่นๆ ก็ยังคงใช้งานได้เหมือนเดิมเอาว่าเรามาดูตัวจริงเลยดีกว่าในกล่องนี้นะครับ แน่นอนครับแกะกล่องออกมานะครับ อุปกรณ์หลักๆในกล่องเนี่ยสามชิ้นนะครับ มีคู่มือการใช้งานนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของ Keycap ที่เป็นโซนของการเล่นเกม ดับเบิลยู เอ เอส ดี รวมไปถึงตัวที่ดึง Keycap นะฮะอันนี้ก็จะมีมาให้อยู่แล้วสำหรับตระกูล Level ยี่สิบ นะครับ หรือรุ่นอื่นๆของทาง ที ที Premium นะครับ ทีนี้หลักๆเลยดีไซน์ของตัว Level ยี่สิบ GT นะครับ หลักๆเลยเราจะเห็นเรื่องของสีก่อนเลย เพราะว่าตัวนี้จะเป็นสีดำล้วนเลยนะครับ ถ้าเป็นตัว Level ยี่สิบ ที่ไม่ได้เป็น GT ก่อนหน้านี้ก็จะเป็นสีออกไทเทเนียมนิดนึงนะครับ บริเวณ cover ด้านบนสีแบบเทาๆ จะดู silver silver หน่อยอะไรประมาณนั้น แต่ตัวนี้จะเป็นดำล้วนเลยนะครับ พร้อมด้วยไฟ RGB แน่นอนครับนะฮะเพราะว่าสวิตช์ที่เขาเลือกใช้เนี่ยเป็นสวิตช์ที่เป็นตัว Blue Switch นะครับ เป็น Cherry เอ็ม เอ็กซ์ Blue Switch ก็แน่นอนครับ ทุกคนรู้จักกันดีอยู่แล้วสำหรับ Cherry นะครับ ห้าสิบ ล้านครั้งเนี่ยกดได้สบายๆนะครับ แล้วก็ปุ่มเนี่ยเป็นแบบปุ่มลอยนะฮะนี่ถ้าเกาะลอยสีชานะฮะเป็นปุ่มลอย ก็จะมีไฟลอดนะครับ แล้วก็ตัวที่วางจำหน่ายก็จะมีคีย์ไทยให้ด้วยนะครับ ส่วนเรื่องของ Multimedia Function Key การปรับโหมดสีไฟอะไรต่างๆนะครับ ก็ยังคงอยู่ครบเหมือนเดิมนะครับ Multimedia Function Key ก็จะอยู่บริเวณนี้มี Volume ให้นะครับ มีปุ่ม Mute นะครับ แล้วก็พวกโหมดการใช้งานของตัวคีย์บอร์ด ไม่ว่าจะเป็น Lock Window นะครับ เปิดปิดไฟ หรือแม้กระทั่งปุ่มที่ตั้งค่า macro นะครับ พอตั้ง macro เสร็จปุ๊บ แล้วเราจะเลือกใช้ก็กดตรงนี้ง่ายๆนะครับ ทีนี้จุดแตกต่างจุดหนึ่งที่แตกต่างจากตัว Level ยี่สิบ ก่อนหน้านี้นะครับ สังเกตง่ายๆเลยด้านข้างครับ ตัว Level ยี่สิบ เนี่ยเขาจะมีไฟเส้นรอบๆ แต่ตัว Level ยี่สิบ GT ตัวนี้นะครับจะไม่มีไฟก็คือจะแบบเรียบๆอย่างที่ผมบอกเลยนะครับสำหรับบางคนที่แบบว่าชอบความเรียบๆแล้วราคาย่อมเยาวกว่าตัวนี้ครับตอบโจทย์นะครับด้านหลังแน่นอนครับพวก hub หรือ ช่องเสียบ Audio นะครับก็ยังคงมีมาให้เหมือนเดิม นะครับ มี USB หนึ่ง พอร์ต แล้วก็ Audio port อีก หนึ่ง พอร์ตนะครับ ส่วนเรื่องของสาย สายก็เป็นสายถักครับ ยังคงเหมือนเดิมนะครับ มี สาม แจ็คมาให้นะครับ หรือ สาม พอร์ตเชื่อมต่อมาให้นะครับ เขาก็จะมีเรื่องของคีย์บอร์ด หนึ่ง เส้น แล้วก็ USB หนึ่ง เส้นนะครับ แล้วก็ Audio Jack อีก หนึ่ง เส้นนะครับ ความยาวก็ หนึ่งจุดแปด เมตรตามมาตรฐานครับ ก็สำหรับตัว Level ยี่สิบ จี ที ตัวนี้นะครับ ถือว่าเป็นคีย์บอร์ดอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจนะ ผมว่าใครที่ชอบคีย์บอร์ดที่ไม่ได้มีไฟฟุ้งฟิ้งมากด้านข้างอะไรประมาณนี้ จริงๆตัวนี้มันก็มีไฟนะครับ เป็น RGB สิบหกจุดแปด ล้านสีเหมือนกัน แต่ว่ามันจะมีอยู่ในโซนที่เป็นตัวสวิตช์หรือ keycap อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ปรับได้ทั้ง manual หรือแม้กระทั่งซอฟต์แวร์แอปพลิเคชันอะไรต่างๆ สามารถปรับได้นะครับ แน่นอนว่าซอฟต์แวร์ที่สามารถใช้งานได้ก็ ที ที อาร์ จี บี Plus นะครับ iTake นะครับ หรือแม้กระทั่งซอฟต์แวร์ของทาง Third Party อย่าง Razer Chroma คุณก็สามารถใช้กับตัวนี้ได้นะครับ หรือสั่งการได้ด้วยเสียงที่ผมเคยลองให้ดูก่อนหน้านี้นะครับ อย่าง Alexa Amazon เนี่ยคุณก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันนะครับ ใครที่กำลังมองหานะ Blue Switch นะครับ แล้วก็ดีไซน์แบบเรียบง่าย ฟังก์ชันครบนะครับ ตัวนี้น่าสนใจครับนะฮะสำหรับตัว Level ยี่สิบ จี ที ราคาครับ สี่พันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ สามารถหาซื้อได้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศได้แล้วนะครับ วันนี้ผมลาไปก่อนนะครับ ทิ้งท้ายไว้ในช่วงวันหยุดยาวสงกรานต์แบบนี้นะครับ ขอให้ทุกท่านเดินทางปลอดภัยไปไหนมาไหนก็ดูแลตัวเองนะครับ แล้วก็ขอให้มีความสุขในวันหยุดยาวนี้นะครับ ลาเลยฮะ เจอกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ